คุณผู้ฟังคะ ทิ้งคิดคลับของเราในวันนี้นะคะ สวพ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง เรามีโอกาสอันดียิ่งเลยค่ะ ที่ได้มาเยือนที่วัดใหม่ศรีร่มเย็น อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะคะ ซึ่งท่านเจ้าอาวาสคือพระอาจารย์เอกชัยสิริยาโน ท่านเมตตามานั่งสนทนากับเราในวันนี้ด้วย กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญสุข
พระอาจารย์เจ้าค่ะ ชีวิตของคนเราคนทำงาน เราอยู่กับความคิดตลอดเวลา คิดโน่นคิดนี่คิดนั่น เราก็เลยชวนกันมาทิ้งคิดเจ้าค่ะ ขอโอกาสพระอาจารย์ได้แนะนำในเรื่องนี้เจ้าค่ะ
สาธุในส่วนของความคิดถ้าพูดเกี่ยวกับในเชิงพระพุทธศาสนา
เจ้าค่ะ
นะคนจำนวนมากมักจะเข้าใจผิดว่าการคิดถึงอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่ดี
เจ้าค่ะ
และบางทีก็อาจจะคิดว่าเออการคิดถึงอดีตก็เป็นเรื่องที่ไร้สาระ
เจ้าค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคิดถึงอดีตก็ได้ คิดถึงอนาคตก็ได้หรือแม้แต่อยู่ปัจจุบันขณะก็ดี
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าการหยิบยกเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตเนี่ยขึ้นมาใช้ในแง่มุมแบบไหนใช้เป็นครูดีไหมใช้ขึ้นมาเพื่อเป็นการวินิจฉัยเป็นการวางเป้าหมายว่าอนาคตต่อไปเราจะทำอะไร
เจ้าค่ะ
หรือแม้แต่การคิดถึงปัจจุบันขณะให้รู้สึกตัวว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่นะเพราะฉะนั้น เรื่องของความคิดจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นกับคนเราในทุกๆมิติตลอดเวลา
เจ้าค่ะ
แต่คนส่วนใหญ่กลับไม่ได้เห็นคุณค่าของความคิดเลยนะเรามักจะปล่อยให้ใจของเราไหลไปเรื่อยเปื่อย
เจ้าค่ะ
แล้วส่วนใหญ่เนี่ย มนุษย์เนี่ยมีมหัศจรรย์แห่งความคิดเนาะ
เจ้าค่ะ
เราเป็นนักปรุงแต่งที่แบบวิเศษจริงๆแต่ส่วนใหญ่เราก็มักจะปรุงแต่งไปในทางที่ทำให้ตัวเองนั้นถูกใจ
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเผื่อว่าเราเข้าใจแล้วว่าเมื่อไหร่ที่ความคิดเกิดขึ้นมาแล้วเราใช้ความคิดนี้เป็นครูเพื่อนำไปสู่การพัฒนาในด้านต่างๆเนาะ
อืม อ๋อ
ครูเพื่อให้เกิดสติให้รู้ว่าคิดแล้วแล้วเราก็จบวาง
เจ้าค่ะ
ครูเพื่อให้รู้ว่ามันคิดแล้วเราจะดำเนินการกับกระบวนการความคิดอย่างเงี้ยยังไงต่อได้โดยเฉพาะไปในทางที่ดีนะ
อืม เจ้าค่ะ
พระอาจารย์ก็ถือว่าต่อไปเนี่ยทุกๆความคิดที่เกิดขึ้นมาก็เป็นสิ่งที่วิเศษที่สุด
อ๋อ ก็ไม่ต้องไปรังเกียจ ไม่ต้องไปรำคาญ ไม่ต้องหงุดหงิด เพราะว่าเราคิดของเราอยู่แล้วอืมเจ้าค่ะ
มันเป็นเรื่องปกติใช่มันเป็นเรื่องปกติแล้วถ้าเผื่อเราทุกครั้งที่มันคิดแล้วเราเรียนรู้ที่จะเห็นมัน
เจ้าค่ะ
ทุกมันหมายถึงว่าการก่อเกิดสติแล้วนำไปสู่ปัญญา นะ
เจ้าค่ะ
ในหลายๆโครงการปฏิบัติธรรมเนี่ยบางคนมักจะเข้าใจว่าเวลาความคิดเกิดขึ้นมาเราจะต้องหยุดให้มันไม่คิด
เจ้าค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วมันผิด
เจ้าค่ะ
นะมันมันเป็นการฝืนธรรมชาติแต่ถ้าเกิดเราได้ศึกษาจริงๆเราจะเห็นว่าความคิดเนี่ยมันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติซึ่งมีกลไกต่างๆมากมายนะ
อืม เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เมื่อใจเราฝึกที่จะเป็นผู้ดูเราก็จะเห็นว่าความคิดมันเกิดมาเพียงชั่วขณะ
อืม
ถ้าใจไม่ไหลเข้าไปเราไม่ปรุงแต่งไม่เอาอดีตเข้ามาใส่ไม่ไปคิดถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงมากมายจนเกินไป
เจ้าค่ะ
มันก็สามารถควบคุมความคิดให้อยู่ในในเรื่องที่เป็นสาระได้
อ๋อ
นะซึ่งซึ่งก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากลัวเลย
อ๋อ คือดูเขานั่นแหละ เขาจะเกิดขึ้นยังไงก็ดูเขาใช่ไหมเจ้าค่ะ
อืม สาธุสาธุเป็นเรื่องปกติเลย
<chuckles> เจ้าค่ะ
นะในส่วนของความคิดก็ดีในส่วนของอารมณ์เองก็ตาม
เจ้าค่ะ
นะมันมีลักษณะที่คล้ายๆกันเพราะบางทีความคิดเกิดอารมณ์ตาม
เจ้าค่ะ
บางทีอารมณ์ที่หงุดหงิด ก็เกิดความคิดขึ้นมาแทรก
เจ้าค่ะ
นะเพราะฉะนั้นสองตัวนี้มันมักจะอยู่ควบคู่กันเสมอตลอดเวลา ถ้าบอกว่าเราฝึกที่จะมองมันอย่างชาญฉลาด เราก็จะเห็นว่าดีแล้วมันเป็นเรื่องสนุกนะ
เจ้าค่ะ
การที่เราจะได้รู้เท่าทัน เวลาเรารู้เท่าทันเล่ห์โกงนะของคนที่มันไม่ดีเราก็จะรู้สึกว่าแหมเราเราฉลาดขึ้นมานิดนึง
เจ้าค่ะ
เช่นกันนะถ้าเมื่อไหร่เรารู้เท่าทันกิเลสที่มันอยู่ในใจ
อืม
เราจะรู้เลยโอ้โหนี่เป็นสิ่งวิเศษที่สุด
อืม
นะซึ่งซึ่งเราควรจะต้องมาลองฝึกนะมันเป็นเรื่องที่พระอาจารย์คิดว่า มันเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจ
เจ้าค่ะ
มีลูกศิษย์ท่านหนึ่งเนี่ยเมื่อก่อนเขาไม่เคยรู้จักเลยว่าสติมันหมายถึงอะไร
เจ้าค่ะ
นะหลังจากที่เขาได้มาฝึกแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งในขณะที่เขากำลังปล่อยใจ แล้วความคิดมันก็ไหลเข้ามา ทันทีที่เขาเห็นความคิดเห็นกระบวนการว่ามันกำลังจะสร้างอารมณ์แห่งความทุกข์แล้วเท่านั้นเองแหละ ทุกข์ที่เมื่อกี้กำลังก่อมันก็หายไป
โอ้โฮ
แค่นั้นเขาจะรู้สึกว่าโอ้โหอันนี้แหละคือสิ่งที่เราได้ฝึกฝนอันนี้แหละคือสิ่งที่พุทธศาสนาได้สอนเอาไว้นะ
เจ้าค่ะ เรียกว่าเป็นอัศจรรย์เลยได้เลยใช่ไหมเจ้าอืม
ใช่แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติแต่มันต้องฝึกซึ่งมันเป็นเรื่องง่ายนะเพียงแต่ว่าวันนี้บางทีเรา
เจ้าค่ะ อืม
ฝึกอาจจะไม่ถูกวิธีหรือในขณะเดียวกันเราก็ได้ฝึกแต่ในห้องเรียนเนาะแต่เราไม่เคยเอาไปใช้ในชีวิตจริงเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เราไปฝึกมามันก็จะกลายเป็นเพียงแค่ความรู้ส่วนหนึ่ง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ซึ่งซึ่งมันน่าจะเป็นความรู้ที่สามารถนำไปทำให้ชีวิตทั้งหมดของเราเนี่ย ดีแล้วก็เยี่ยมยอดได้ด้วย
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นก็คงต้องต้องฝากหลายๆท่านว่าหากใครที่ได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยพระอาจารย์อยากจะนำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ทำมา
อันนี้แหละ
กลับมาเป็นครูแล้วก็พัฒนาตัวเองสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยคิดเลยว่าการปฏิบัติธรรมมันจะทำให้ชีวิตมันดีขนาดไหน ก็เรียนเชิญเจริญพรดูนะอ่า มันน่าจะต้องมีอะไรซ่อนอยู่ ทำไมคนจำนวนมากมายที่หลังจากที่เข้ามาแล้วอยู่ๆมันทำให้ทุกอย่างในชีวิตมันดีขึ้นเรื่อยๆมันคงไม่ใช่แค่หลับหูหลับตามาสวดมนต์ภาวนาหรือว่าขออะไรสักอย่างนึงเนาะ
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
มันมันมีขบวนการที่ซ่อนอยู่ในนั้น
อืม
ซึ่งคนอื่นๆพูดคนต่างๆเล่ามันก็ไม่เท่ากับว่าเราได้พบเอง
เจ้าค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็ ฝากทุกคนได้ลองบริหารความคิดและมีความสุขกับทุกครั้งที่ความคิดมันผุดขึ้นมาไม่ว่าร้ายหรือดี
เจ้าค่ะ
สาธุ
เจ้าค่ะ กราบนมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ คุณผู้ฟังคะ พระอาจารย์เป็นตัวอย่างที่ดีในการสอนให้เรารู้ถึงการปฏิบัตินะคะ ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าชีวิตประจำวันของเรานี่แหละคือการปฏิบัติค่ะ เรามองความคิดว่าเขาทำหน้าที่ของเขาอย่างนั้นแหละ แล้วเราก็นำมาเป็นครู วันนี้ทิ้งคิดคลับต้องลานะคะ เราจะกลับมาพบกับคุณผู้ฟังใหม่ วันจันทร์ทุ่มครึ่งที่นี่ค่ะ สวพ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง ดิฉันไจตนย์ สวัสดีค่ะ